วัสดีจ้า ยายจาไมก้าพาม่วน มื้อนี้มาเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามเลยเด้อจ้า เท้าเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับ มาเข้าโคกเข้าป่าหาเห็ด
หาเห็ดเด้อจ้าเด้อ หมานบ่หมานก็ติดตามเลยจ้า
พ่อ พ่อเหรอ เอาเร็วๆๆ
ไห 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 ตาทองพ้อแล้วเด้อจ้าเด้อ พ้ออีกแล้ว
เห็ดแดงเลย
เห็ดแดงเด้อจ้าเด้อ เห็ด
กอ กอแดง
บ่ เห็ดน้ำหมาก บ่แม่นเห็ดกอตัวนี้ เห็ดน้ำหมากน้อย เห็นบ่จ้า ใกล้ๆเด้อจ้าเด้อ ดอกใหญ่ๆงามๆเด้อจ้าเด้อ หน้างัวเด้อจ้าเด้อ เห็ดหน้างัว เห็ดหน้างัวก็เล็มเอาไป เอาไปใส่หมู่มันก็แซ่บคือเก่า เจออีกแล้วจ้า หน้างัว แล้วเห็ดข้าวแป้งเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดขาวเด้อพี่น้อง
คอยเล็มไปจังซั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้มาโนนนารายณ์เด้อจ้า
งาม
จ้า โคกโนนนารายณ์เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้มาหา มื้อนี้มาฮอด 3 โมง 3 โมงเช้า จักสิทันเพิ่นบ่ทันเด้อจ้า เขาสิเก็บไปหมดก็บ่ฮู้ดอก มารถหมู่เพิ่นบ้านตาเพชร เพิ่นไปเอิ้น รถดองยายโตดเด้อจ้า หมานบ่หมานลุ้นยายเบิ่ง สิหมานบ่ สิได้บ่ <laughs> เด้อจ้าเด้อ พ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง เห็ดขาวดิน เห็ดขาวแป้ง
งามขนาดเลย
งามเนาะเจ้าเนาะ
สวยเลยตัวนี้
เด้อจ้า ดอกหนึ่ง
เห็ดดินเด้อพี่น้อง
เก็บไปเรื่อยๆ สิเล็มไปจังซี่เลยจ้ะ มาสวยเด้
โอ้ย ดอกยางงามเลยพี่น้อง
มาสวย
อุ้ย
หลุดมือหลุดตีน พ้ออีกละดอกหนึ่ง เห็ดข้าวแป้ง จุ่มๆ งามๆเนาะเฒ่าเนาะ
พี่น้อง จุ่มมันงาม
โอ้ย ยุงขบ โอ้ย ขบหน้าขบตาพี่น้องเอ้ย จ้า จุ่มหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่ง
จุ่มหนึ่งเด้อพี่น้อง
งามเนาะเฒ่าเนาะ
สวยๆเลยพี่น้อง
โอ้ย ยุงเจ้า คือหลายแท้ เออ เต็มหน้าตาทอง
เต็มหน้าเลยพี่น้อง
นี่จ้า
ดอกหนึ่งเลยพี่น้อง
นี่ดอกหนึ่ง ดอกไง ดอกงามเลย ดอกงาม โอ้ย งามดีเนาะเฒ่า แม่นไปทางเพิ่นหมดเลยติ เออ
บ่ไปดอก
แข็งอยู่ติ ให้เบิ่ง
แข็งอยู่
แข็งอยู่เด้อจ้า
ขามันจนร่อน
เด้อจ้า ดอกหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้า
สวยๆงามๆเด้อพี่น้อง
จะได้ก็เก็บเล็มไปทั่ว เห็ดข้าวแป้ง สวยๆงามๆ
งามขนาดเลย
จ้า ดอกหนึ่งมันอยู่ใกล้ๆกันเลยจ้า ไปเล็มไปซั่นเลยเจ้าจังสิได้กินได้อยาก
แข็งอึ้งตึง
แข็งเนาะ นี่เด้เจ้า นี่เด้แม่นบ่นี่
ตัวนี้บ่แม่น
ยายพ้ออีกแล้ว ยายพ้อเห็ดถ่านเด้อจ้านี่ พ้ออีกแล้วดอกหนึ่ง พ้อเห็ดถ่าน อู้ เจ้าไปทางเขาหมดแล้วแหละ บ่ต้องเอาดอก เห็ดถ่านเลน ฝนตกเนาะจ้าเนาะ กอเด้อจ้า เห็ดกอ
ดอกจูมมันเนาะ
บ่ ดอกบานคือกัน อยู่ใกล้ๆ กันเลย
กอ
งามดีเนาะ
แม่น แม่นอยู่เลย
แม่นอยู่ เห็ดกอแข็ง นี่เขาใกล้กันเลยจ้า เห็ดกอ งามเนาะเฒ่าเนาะ พ้อ พ้อ กอที่เฒ่า พ้ออีกแล้ว เฒ่า เอาเบิ่ง เออ แม่นเห็ดกอนั่นแหละ นั่น มันออกเป็นหมู่เนาะ อู้ย อยากเก็บเอง น้องเอ้ย ในป่ากับคลองน้ำไหลลื่นๆ อยู่พี่น้อง อยู่แถวโนนนารายณ์ อยู่แถวอิหยังเขาเอิ้นไหมเฒ่า โนนนารายณ์ อยู่บ้านโมแถวห้วยทับทันเนี่ยเลยจ้า น้ำอยู่ในไหลอยู่ลาดละลาดอยู่ มื้อนี้ฝนบ่ตก น้ำมันบกอยู่เด้อพี่น้อง หายสิไปทางไหน <laughs> ไป หาไปเรื่อยๆ จังซี่แหละจ้า ได้บ่บักหอย ในโคกในป่าก็มีฮอดบักหอยนำ น้ำไหลลื่นๆ อยู่ เออ แดดฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อนี่ มื้อนี้แดดอยู่ น้ำไหลลื่นๆ เลย ในโคก ฮะ ไปทางหัวนอนไปพู้นแหละ ไปเรื่อยๆ ขอสิเบิ่งน้ำไหลอยู่ใน <laughs> โคกในป่าก็น้ำไหลลื่นๆ อยู่ ยายพ้อเห็ดข้าวแป้งที่จ้า เห็ดข้าวแป้ง เห็ดข้าวแป้งดอกงามๆ เลย พ้อเห็ดกอแดง
ส่ำน้ำหมากเลยพี่น้อง
นี่ได้เฒ่าดอกหนึ่ง
นั่นเฒ่า
<laughs> เอาบ่ได้เลยนะ
บ่ บ่ได้
ดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ
งามที่สุดเลยพี่น้อง
งามเลย
เบิ่ง
อ๋อ อู้ ยุงหลาย เห็ดน้ำหมาก อีแหละเด้อจ้า ดอกงามเนาะ เห็ดกอแดงเนาะเฒ่าเนาะ มันบ่แดงคือเห็ดหยังเขาเอิ้น มันบ่แดงคือเห็ดน้ำหมาก ตัวนี้เห็ดกอแดงเด้อจ้า เห็ดกอแดง แข็ง งามดี ให้น้ำหมากเด้อจ้าเด้อ เอาเก็บ
เห็ดน้ำหมากเด้อพี่น้อง
ดอกงามอยู่เนาะ
งามสวยเนาะ
แป้งเด้อจ้า
แป้งเด้อพี่น้อง
ดอกงามๆ มา มาเก็บในยาย มาลุ้นในยายเลย มาเก็บในกัน
งามๆ เด้อพี่น้อง
งามเนาะ ข้าวแป้งดอกใหญ่เด้อจ้านี่ เห็ดข้าวแป้ง เก็บไว้ก่อน
หมากเด้อพี่น้อง
เห็ดน้ำหมาก ดอกงามเนาะเจ้าเนาะ
ยางงามเลย
เอ้ย งามดีอยู่ มาเก็บในยายเด้อ
ของมันสวยเนาะพี่น้อง
โอ้ แต่พอกินพออยากอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เริ่มสิได้พอปงล่ะ
<laughs> ตัวนี้เห็ดหาดแดงเด้อจ้าเด้อ เห็ดหาดแดง ยายจะเอาไปนึ่งกิน อุ้ย หมานหมาน นี่เด้ ยายก็สิเล็มเอาเห็ดหาดแดงเลย เห็ดมันออกห่างแม่จ้า จะได้ก็สิเอาไปกิน เออ เอาเห็ดก่อน เอาเห็ดหาดแดงก่อนเถอะ เอาไปนึ่ง อู้ เก็บเอาว่ะ <laughs> นึ่งแซ่บคือกัน เห็ดปวกเจ้า
ปวกเด้อพี่น้อง
เอาเดียว เห็ดปวกเก็บ ไอ้ ไง ไงมึง อุ้ย ดอกหนึ่งเด้อจ้า เห็ดปวก
ดอกที่สาม สอง
เจ้าจะทันเก็บ ขอยสิถ่ายอันนี้ไหม เขาเอิ้นถ่ายหยังมึง ขอยสิลองมึง อุ้ย หลบไปลง
ก็ลมได้ทีแล้วเนาะ
เก็บ เก็บ เจ้าเก็บ <laughs> ถ่ายหลบไปลงมองแล้ว
ของอันนี้ โจะ
เก็บ เก็บนี่เห็ดปวกเด้อจ้า
ตั้งแต่มันเนาะ
เห็ดปวก
เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เห็ด อุ้ย อยู่ไกลๆ กัน เห็ดหยังล่ะเท้านี่
ตัวนี้เห็ดหาดไง
ไผว่า
โอ้ แม่เห็ดถ่านไง
โอ้ย
เว้าผิดเว้าถูกอยู่เด้อพี่น้อง
เห็ดถ่านเด้อจ้า
ขอโทษขออภัยหลายๆ
เห็ดปวก เก็บ เก็บเอา เก็บเอาเท้า เก็บเอา
ตัวนี้เห็ดปวกเด้อพี่น้อง
จะได้ก็เก็บไปแต่ตัวเล็มไปหมด เออ ไหนนี่เนาะ บ่พอเป็นหมู่ว่ะ เนาะ คือพอสองสามดอกเองนี่มันอยู่ในโพนนี่แหละจ้า หา หา เท้าหา พออีกแล้วเด้อจ้า เห็ดขาวดิน จ้า เห็ดขาวดิน ตัวนี้อยู่ใกล้ๆ กัน เห็ดเผิ้งเขาจีเด้อจ้า ดำๆ นี่จ้า แป้งดอกหนึ่งเด้อจ้า เก็บ เก็บ
สวยๆ
ดอกงามเนาะเจ้า นี่
รอเนาะ
พอได้กินได้อยากอยู่เนาะพี่น้อง ค่อยเริ่มไป เห็ดกระเปงงามๆ เลยเด้อจ้าเด้อ ดอกงาม เอ้ย งามดี งัวอีก ยายก็สิเก็บเอาคือเก่านะ งัวก็งาม ดอกงามอยู่พี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้อง ดอกงาม เอาไปนึ่งจี่บักพริก รสแซ่บคือเก่า เห็ดแดง เห็ดน้ำหมากนี่จ้ะ ดอกสวยๆ งามๆ คือเก่า ตามล่าหาเห็ดปวกเจอดอกหนึ่ง
อีกแล้วเด้อพี่น้อง
เออ นี่ เฮ้ย งามเนาะ
กำลังน้อยๆ
คือจังบ่เป็นหมู่เป็นพวกเนาะ จังใดก็ค่อยเล็มไป
เอาครับ
โอ้ย อีกล่ะ ไกลๆ กันสองดอกเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งข่อยสิกด อันนี้เด้อเฒ่า เอา เอา เก็บ เก็บ เฒ่าบัดนี้เก็บ สองดอก
ดอกหนึ่งเด้อพี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง ให้เบิ่งเขา เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นบ่
เห็นยัง
เห็นหรือยัง
โยกเลยบ่ขึ้นเลยพี่น้อง
เออ อุ๊ย เออ เอา ดึงแฮงๆ
คือบ่ขึ้น หัว ฮากยาวแต่บ่
โอ้ย งามเนาะ เอา เก็บ เฒ่าเก็บ เอา เอา นี่
ไปทางใดอีกเนาะ
เอา เฒ่า เอา เอาเบิ่ง ถือ ถือ แบนมือ แบนมือ เออ เอา เออ เออ
ตามล่าได้สี่หลายดอกแล้วเด้อพี่น้อง
สามดอก
สี่ห้าดอก
น้ำหมากแดง คือเห็ดกอ เฮ้ย จะเป็นดอกงามเนาะเฒ่าเนาะ เนี่ยเบิ่ง
เรื่องภาพเลยล่ะพี่น้อง
แดงส่ำเสื้อข่อยเลยมื้อนี้ ไป ดอกใหญ่ดอกงามเนาะ
งามเลยพี่น้อง สวยๆ
คือเห็ดโพนขาวเนาะ อู้ ดอกใหญ่
หนาเนาะ เนี่ยแค่บ่ได้ขาด
โอ้ เสียงพี่น้อง พี่น้อง มาเด้อ มาเก็บให้ยายเด้อ เห็ดปวก ลงมา เก็บ เก็บ เก็บให้ยายเด้อ เห็ดปวก
โอ้ย ขาด
พอแล้ว ตามลาพอแล้ว ยายพอแล้ว ยายพอแล้ว มาเก็บเห็ดปวกให้ยายเด้อ มื้อนี้ เก็บแล้ว เอามาเก็บทางพี้เฒ่า มาเก็บทางพี้ก่อน มาเก็บทางพี้ก่อน มาเก็บนี่ก่อน จะค่อยไปเก็บพุ้น เห็นบ่พี่น้อง ตาทองอยู่พุ้นเด้อ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เป็นหมู่เลย ยายสิเก็บบัดนี้ งามงามพี่น้อง มา มาเก็บกับยายมา โอ้ย เอาเท้าเก็บ โอ้ย เก็บรัวๆ ไปเลยพี่น้อง ตาทองมาเก็บพาผีเป็นหยัง เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง ยายเก็บรัวๆ ไปเลย มา มา มาเก็บกับยายดิ เจอแล้ว นำหาเจอแล้ว เก็บเท่าเก็บ มาพี่น้องมา ตาทองเก็บ ตาทองเก็บเด้อจ้าเด้อ เก็บเจ้าเก็บ หมาน หมานแล้ว ตำหาเห็ด อุ้ย บางหนึ่งข่อยลุงทายอันนั้นไม่เท่า
เออ
ถ่าย ลุงทายอันนี้ไว้เนาะ อุ้ย พวกถ่าย ถ่ายเป็ดอยู่ พี่น้องงามบ่พี่น้อง งามดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งยายสิถ่ายอันนี้ไว้เด้อ อุ้ย พี่น้อง งาม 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 โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาพ้อบ้าน เจ้าอยู่บ้านใดจ้า
หนองอีเลิงค่ะ โอ้ย หนองอีเลิงค่ะ หนองเลิง
เบิ่งติล่ะ เราได้ พี่น้องเอ้ย เห็ดเขาไข่ เห็ดปวกติเนาะ
เออ เห็ดเขาไข่ เห็ดปวก
คนก็หลายเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้มาแต่ป่าใดล่ะ ป่าใหญ่
ป่าใหญ่พุ้นค่ะ ป่าใหญ่สะพาน
โอ้ เราได้หลายอยู่ พอได้กิน พออยากอยู่เนาะ
จ้า
มาพ้อเอฟซีเด้อจ้าเด้อ จ้า จ้า มาพ้อเอฟซี <laughs> จ้า จ้า อย่าลืมเด้อจ้าเด้อ จ้า จ้า มาเบิ่งยาย <laughs> โอ้ย ยายตื่นเต้นเด้ มาพ้อเอฟซีอยู่กลางป่า
โอ้ นี่บ่
จ้า
โอ้ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้ย เบิ่ง
โอ้ เป็นหน้าจังซี่นะ
จ้า
เบิ่งตลอด หลวงพ่อ เบิ่งตลอดเด้นี่ เบิ่ง
โอ้ย มาพ้อเอฟซีจ้ะก่อน
เบิ่งประจำมาเนี่ย เบิ่งประจำ จ้า ยังว่าเบิ่งประจำ เบิ่งบ่ขาดกันยังว่า
จ้า สาวเจย
เออ
สาวเจยเพิ่นเป็นช่องใหญ่ แล้วก็หากอยู่ในกันอยู่แหละจ้า
เออ
อย่าลืมเบิ่งยายเด้อจ้าเด้อ
จ้า เบิ่งประจำ กินข้าวก็เห็น เฮ็ดหยังก็เห็นหมด ไปหว่านแหก็เห็น เอากะปูก็เบิ่งหมด
จ้า
จ้า พอแล้ว พอแล้ว
เออ จ้า จ้า จ้า
ยังอยู่สาวเจยบ่บ่
สาวเจยไปโคกไหนนอเด้อนี่วะ เออ โคกบ้านอาพืชเพิ่นว่า เออ จ้า
ปุ่นตีเนาะไอ้สาว
เออ
บ้านอาพืช เออ อาพืชปุ่นตีปุ่น
นะ โอ้ เจ้าเคยไปอยู่นะ
ไปอยู่บ้านอาพืชแถว
เออ บ่ใหญ่ มันเป็นดอน
ตรงนั้นเขาเฮ็ดมันเฮ็ดอันนี้
จ้า หากเพิ่นว่าโคกเพิ่นเอง เอาเนี่ย
เออ เพิ่นเคยไป
เออ โคกเพิ่นเคยไป
เออ แม่น แม่น แม่น
ยายก็ดีใจเด้อ ที่พ้อเอฟซีกลางโคกกลางป่าเด้อจ้า รักนะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ อย่าลืมเบิ่งยาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เด้อจ้า กดคอมเมนต์เด้อจ้า จ้า เอาเลย
ฝากความคิดฮอดสาวเจยเด้อ ยายมาเห็นพ่อยายพิกาเด้อ บ้านน้องอีเลิศเบิ่งประจำเด้อจ้า
จ้า เออ สาวเจยได้เห็ดหลาย สาวเจยหมานอีหลีเด้อ สาวเจยเปิดก็ต้องเป็นเห็ดได <laughs> เออ มา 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 ตาทองพ้อเห็ดปวกเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ แฟนคลับมาเก็บกับตาทอง จ้า จ้า เก็บ เก็บ ตาทองเก็บ
มันก็สิได้หลายสิเนาะ
เออ มาพ้อกันแล้วมีแฮง
พ้อกันแล้วเห็นแต่หน้าตาอยู่
เออ คือในกล้อง
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เด้อจ้าเด้อ นั่นน่ะตาทองนั่น
ตาทองได้เห็ดปวก
เออ เห็ดปวก เดี๋ยวเบิ่ง เบิ่ง ตาทองได้ เออ ตาทองได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
โอ้ย เป็นตาเหลือใจเด้อล่ะ
นั่นหม่องนี้เองเออ
โอ้ย เราได้หลายของเรา
<laughs>
นี่ได้
จังหวะ หมานหมานเดี๋ยวมาพ้อเอฟซีแล้วหมาน
เรียกว่า อันนี้ให้เอา ขอเบอร์โทรไว้นะว่าเวลาไป
เบอร์โทรนะ
หลายๆ เออ
เก็บลงไหนลงไหนพุ่น
เออ ล็อกไว้นะ
ยายบ่ฮู้ฮอดเก็บ
สวยเลยพี่น้อง เห็ดดิน
เห็ดดิน
หลังจากเก็บเห็ดปวกมา มื้อนี้เก็บเห็ดดินเด้อพี่น้อง
อวยไปหารถเด้อจ้าเด้อ บัดนี้ มาพ้อเห็ดดิน
ติดตามนำหาจนพ้อเลยพี่น้อง เห็ดปวก ตามอีกพ้อสองดอก บัดนี้พ้อเป็นหมู่เลยพี่น้อง
เออ เอา โอ้ย นี่พ้ออะไรนี่ สองดอกเด้อตัวนี้ พี่น้องเอ้ย เออ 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 เก็บ เก็บ พี่น้อง เก็บ มา มา เก็บเห็ดปวกนี่จุ่มเนาะ อันนี้ เออ กำลังแทงหนามหวาย ตัวนี้มันบานละไดนี่ เออ บานแล้ว อู้ หลุด เห็ดปวกน้ำแกง เด้อจ้าเด้อ ย่างบักอย่างโดนๆ พ่วมพ้อเห็ดไผ่ขาว สิย่างหารถ มื้อนี้เห็ดไข่เขียวไปนะ <laughs> บ่ผิดบ่ถืกอยู่ เห็ดไข่เขียวหอมหอม งามงาม มาเอาเถอะเฒ่า ดอกหนึ่งเด้อจ้านี่ ใกล้ๆ เห็ดไข่เขียว คือจะมันออกดอกเดียววะ <laughs> ต้นเขาเอิ้นเห็ดปวกจิกนะ มา มา มาเก็บกับยายเด้อ มาเบิ่งเขา พอได้กินได้อยาก พอได้กินได้อยากเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกกับเห็ดไข่
ไข่พ้ออีกบ่จักสองดอก
บ่พ้อก็หา <laughs> หมานหมาน เห็ดปวกเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งเขา เดี๋ยว เดี๋ยว อุ้ย <laughs> เดี๋ยวเด้อ นี่ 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 เปิด เปิด มาเก็บ มาเก็บ อุ้ย อุ้ย ติ่งไปติ่งมา พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว มาเก็บ เก็บ มา มา แฟนคลับทุกทุกคน เก็บ เก็บ เฒ่าเก็บ กำลังสิอวยหารถนะเฒ่าเนาะ มาพ้อพอดีคือ เฮ้ย
พ้อจุ่มหนึ่งเลยเด้อพี่น้อง ตามล่า
<laughs> ให้เบิ่งเขา โอ้ย เบิ่ง งามนะเฒ่าเนาะ
เออ จุ่มเลยพี่น้อง
จุ่ม ดอก นั่นดอก กำลังแทงหนามหวายเด้อจ้าเด้อ
พี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ ใกล้ๆ กัน มาเด้อแฟนคลับ เทมือมาเก็บกับยายเด้อ มื้อนี้เก็บรัวๆ ไปเลย พุ้นเด้ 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 ดอกหนึ่งเขา
เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นหมดแล้วล่ะ
เก็บเอา เอาเบิ่ง เอาเบิ่งเจ้า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ดีด เสียม
เก็บรัวๆ ไปเลย โอ้ย ใกล้ใกล้
ใกล้บ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
เบิ่งเด้อ ยาย ค่ะ
เห็นบ่พี่น้อง เอาเก็บ ปวกน้ำแกงเด้อจ้าเด้อ
งัดตัวนั้น
ฮะ
งัดเสียม
งัดนะ เอา
เออ
เห็ดปวกน้ำแกงเด้อจ้า มื้อนี้ เก็บเห็ดปวกน้ำแกง
เก็บเห็ดปวกเด้อพี่น้อง
มื้อนี้มานๆ เห็ดปวกน้ำแกงหมดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย
เก็บมันอีหลีคักเลยครับ พี่น้อง มันแฮง โอ้ย ดอกนี่
พี่น้องกำลังแทงหนามหวายพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ใกล้ๆ กันนี่ดอกหนึ่ง
สองดอกพี่น้อง
สองดอกที่มันห่างกันเนาะเสาไอ้
นี่เด้
โอ้ย กำลังแทงหนามหวาย หาเบิ่งดีๆ เบิ่งเจ้าเบิ่ง
แน่
เนี่ยดึง
โอ้ย มันดังแก๊บเลยพี่น้อง
เก็บ เก็บใส่เขา เก็บ เก็บ มา มา
เป็นหยังลูก
เบิ่ง
โอ้ย
เออ ยุ่งกันละ โอ้ย กำลังแทงหนามหวายพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวกสายน้ำเด้อจ้าเด้อ เอา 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 มาเก็บ มาเก็บ มา เอา คน คน เออ ขอเก็บไป
นะ โอ้ย เนาะพี่น้อง ขนาดว่าแทงลงบักอย่างลึกแล้ว
เก็บบ่รั่วไปเลยมื้อนี้
เจ้ากินน้ำมัน
นะ ไม่หยัง โอ้ กูแทงหนามหวาย เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ขึ้นทางพุ้นก็มี ขึ้นทางพุ้นก็มีเจ้า เออ เจออีกแล้ว กำลังแทงหนามหวายขึ้นนั่นเด้เจ้า นั่นเด้ พู้น เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ พู้น ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งจ้ะ เก็บเฒ่าเก็บ
อย่างงามๆ เลย
เดี๋ยว โอ้ย ดอกงาม
สวยๆ เลยพี่น้อง
มา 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 แฟนคลับทุกคนมาเก็บนะยายเด้อ นี่ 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 อันนี้ เอามาคน คน เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ใกล้ๆ นั่น โอ้ย กำลังแทงหน่อไม้ กำลังงามๆ
กำลังงามพี่น้อง
ให้เบิ่งเขามา มา มา
กำลังงามๆ พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง
พี่น้อง
นี่ ได้อีกแล้วสามดอก หมู่ใหญ่ หมู่ใหญ่ๆ เนาะ หมู่ละ มา มาเก็บรัวๆ ไปเลย มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
โอ้ย เสียงดังแจ๊ะแล้วพี่น้อง เขาก็จะได้นี่ นะ หาหม่องแทงบ่ได้เลยพี่น้อง โอ้ นั่น
งามเนาะเฒ่าเนาะ เอ้ย งาม เอ้ย ได้พอกินพออยากอยู่ ได้เห็ดปวกเด้อมื้อนี้ เห็ดปวก น้ำแกง
จังซี่ล่ะตา ตามล่า
<laughs> เห็ดปวกน้ำแกงเด้อจ้า มื้อ
ได้มาแล้วตามล่าดีคักเลยได้พี่น้อง
คันชอบคลิปยายคลิปนี้ คลิปหาเห็ด <laughs> มื้อนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นำเด้อจ้า กดตะไคร้นำเด้อจ้า มื้อนี้เก็บเห็ดรัวๆ ไปเลย
ตามหาเห็ดปวก <laughs> จนพ้อเลยพี่น้อง สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ ผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าเด้อ ปวกเด้อจ้า นี่มาฮอดเฮือนแล้ว เห็ดปวก หรือเห็ดโคน สายน้ำ ตัวนี้กะเห็ดรวมเด้อจ้า เห็ดขาว เขา
ย่อทั้งสองถาดเลยแหละพี่น้อง
ย่ออ่าง เดี๋ยว ย่อเบิ่ง เนี่ย
ตามล่าเห็ดปวกสายน้ำได้เท่านี้แหละพี่น้อง